เอาละนี่ข้าจะสั่งจะมาฟังเจ้าพาทางไหลอาปากสิเว้าเรื่องความอยากมนุษย์คนเฮาอยากว่ามียามสบายยามหยุดยามย่อนพวกผู้เฒ่าเมียนเกิดก่อนน้อยห่างอยากมีอยากให้ลูกได้ดีไปเกินพ่อเกินเมียอยากนั่นลาอยากให้เป็นเฒ่าเจลงเลยลงสีอยากเด้อพ่ออยากให้เป็นเศรษฐีและมีเงินหลายขวดหลายขวดให้มีหลายขวดมีหน้ามีตาอยากมีให้มีหน้าลอยไหลพันไหลซุ่มเล็กน้อยขั้นเกิดไม่อยากอยู่อยากกินอยากนั้นนะอยากมีทรัพย์มีสินออกซื้อของมาเล่นที่เราเห็นอยากหูไปลองดูเด้อหันเห็นละอยากรู้ลองดูเด้อทำที่ละวันอยากสุดแต่ทิมเปียวเงินคมอยากดุมละอยากดูทุกอย่างอยากดุมละอยากดูทุกอย่างทุกอย่างละอยากลองอยากเล่นอยากเห็นผู้อยากรู้อยากกินอยากเห็นผู้อยากรู้อยากกินอยากเล่นอยากให้เต็มสติมอยากฟังได้ทีไม่มันแน่นอนแน่นอนอยากเห็นแน่นอนแน่นอนอยากเห็นแน่นอนทุกวักทุกตอนนี้อยากเรียนอยากรู้อยากเห็นนี่วันเช่นคุณครู อยากเห็นวันเช่นคุณครู พวกเด็กอยากเรียนอยากรู้อยากให้คุณครูละมาช่วยแนะนำให้คุณครูละมาช่วยแนะนำจำคำเบาโบราณใดบ่จำคำเบาโบราณใดบ่พวกได้น้อยสร้างบ้านหาลำทางสูงคุณครูกะดีลงนะ คุณครูละกะดีลงนะวิทยาอยากรวยเหมือนกันความหวังมีมาทุกอัน ความหวังมีมาทุกอันสาวต้องการอยากมีคู่ครองคู่ครองละคู่ครองสดใส คู่ครองละคู่ครองสดใสโอ้สวยวิไลก็ได้เป็นคนรวยน่ารักและมีเงินด้วย น่ารักและมีเงินด้วยเป็นคนรวยแล้วก็สวยสมปองไอ้ของในบ้านเหือนสันบุงตาของในบ้านเหือนสันบุงตาอย่างมีเตียงมีตะกะพัสดุเสื้อผ้าของใส่เครื่องสอยมีเรียบร้อยทุกสิ่งในเฮือนมีเรียบร้อยทุกสิ่งในเฮือนยังไม่เกียนมีหัวโลดลารวยลำมีงานทำก็จะเป็นหัวหน้าเป็นเงินทองใส่ใจอยากเป็นไอ้นางบ้านรวยลำเรื่องคนอยากสอกคนความทุกข์กูแก่อยากสอกคนความทุกข์กูไก่สีวิไลเรื่องลองลื่นคนทั้งไทยกายาเจียมผิวพันผูดปล่อยคนย่อโยกจงไปรังกองแผ่นดินเมื่อถูกสิ่งว่ามีสิ่งขาดสนเมื่อถูกสิ่งว่ามีสิ่งขาดสนมีเด้อเมียมีเด้อเมียมีนวลย้อนข้างงามที่คนเอาเบียงมีใบแดงดอกกระสำพันลังนี้ใบแดงดอกกระสำพันลังธนาคารถูกแห่งพ่อเอาค้อนห่อเบียงไปไว้ให้ตายพ่อเอาค้อนห่อเบียงไปไว้ให้ตาย